สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ FC ครับวันนี้มีรถสวยๆเข้าใหม่นะครับที่ทุกคนต้องเหลียวมองนะครับผมเพราะราคาแล้วก็สภาพรถดีมากๆครับกับ Nissan March 1.2e ปี 2013 สวยๆเลขไมล์ 60,000 กิโลเท่านั้นนะครับเลขไมล์ 60,000 กิโลเท่านั้นนะครับรถมือเดียวป้ายแดงสวยมากๆเลย สีดำนี้เงามากครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนการชนการเบียดหรืออย่างไรเลยนะครับผมรถคันนี้สวยจริงครับเหมาะสมกับราคาที่เปิดขึ้นมาให้กับสมาชิกต้องร้องว้าวครับ 199,000 บาทครับ 199,000 บาทครับซื้อสดนะครับผมได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นเดียวกันรถคันนี้ปี 13 ถือว่าปีใหม่มาก โอ้โหมองรอบ 360 องศาดูครับเพื่อนสมาชิกครับอยากจะให้ดูเต็มๆว่ารถมันสวยจริงนะครับภายในนะครับต้องบอกว่ากริบเลยเป็นเกียร์ออโต้ด้วยไมล์ 60,000 ไม่มีแล้วไมล์แท้ๆลำดับ มือเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือรถที่สวยจริงครับ นะอยากให้ดูทุกรายละเอียดนะครับซอกทุกมุมนะครับไม่มีการขยับน็อตแม้แต่ชิ้นเดียวครับ ที่สำคัญครับที่นี่นะครับเจ๊เขาดูแลอย่างดีครับเขาสามารถที่จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศและบริการส่งรถทุกจังหวัดเลยนะครับ ต่างจังหวัดนี่ส่งรถได้เลยนะครับผมรอรับรถที่บ้านเลยนะ โอ้โหการันตีคันนี้นะครับรถจอดอยู่ลาดพร้าวนะเพื่อนๆสมาชิกนะเป็นเต็นท์ที่ได้มาตรฐานคุณภาพคัดรถเฉพาะรถมือเดียวป้ายแดงและก็ไมล์น้อยๆครับเขาจะขายแต่รถไมล์น้อยรถที่ตรวจสอบได้รถที่สภาพสวยๆครับเท่านั้นนะครับที่นี่ต้องบอกว่าคุณภาพจริงๆครั้งก่อนมีรถ4ประตูรถเก๋งHonda Civic ก็ไปหมดแล้วนะครับโอ้โหขายดีมากวันนี้เข้าใหม่กับ Nissan March คันนี้เลยสวยกิ๊บๆครับใครที่อยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันดูแลง่ายๆสวยๆใสๆงบ 199,000 บาทนะฮะแอดมินแนะนำคันนี้เลยนะฮะพลาดไม่ได้ห้องเครื่องนะฮะดูภายในครับเพื่อนๆครับมันสวยจริงครับ นะฮะถือว่าคุ้มค่านะครับตัวนี้นะฮะช่วงล่างดีมากไมล์น้อยมากเลยนะไม่รู้จะบอกว่าใหม่ยังไงแล้วนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะเพื่อนๆสมาชิกครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าท่านถ้าหากว่าตัดสินใจช้าจะพลาดโอกาสนะคันนี้จองรถพันเดียวเขาก็จองแล้วนะฮะจองไว้ก่อนครับเงินอาจจะออกกลางเดือนหรือสิ้นเดือนมาคุยกันก่อนนะจองเอาสิทธิ์ไว้ก่อนครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ Nissan March 1.2e ปี 2013 ไมล์ 60,000 นะครับใครๆก็ออกได้ต่างจังหวัดมาสื่อสารกันได้ใกล้ไกลหรือถ้าใกล้ก็มา test ลองได้เลยนะอยู่ไกลก็โอนจองมาเลยนะฮะเครดิตคุณผ่านเดี๋ยวรถไปส่งได้นะครับส่วนใครที่ซื้อสดก็มาจ่ายเงินกันไปจ่ายส่วนหนึ่งไปรับรถจ่ายอีกที่หนึ่ง นะในวันรับรถก็ยังได้ครับมาพูดคุยรายละเอียดเอาตรงๆไปตรงๆมาครับรถมันดีอยู่แล้วสวยอยู่แล้วครับนะให้คลิปวิดีโอได้เห็นว่านี่คือความสวยของรถมือสองที่มันสภาพป้ายแดง นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้สมาชิกท่านอื่นที่กำลังหารถคันนี้จะได้ครอบครองครับเพื่อนๆเปิดโอกาสให้กับเพื่อนๆส่วนใครที่บอกว่าฉันจะจองคันนี้ฉันจะจองคันนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรนะไม่ต้องไปแชร์แล้วก็เดี๋ยวค่อยมากดติดตามก็ได้ครับโทรมาก่อนโทรมาที่ 088-584-5375 ครับหรือแอดไลน์ผมมาเลยนะครับ 0885845375 ครับรีบเลยนะครับผมวันนี้ลงคลิปผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะติดจองไหมวันมะรืนจะติดจองไหมโทรมาก่อนครับถ้าว่างนี่จัดเลย 199,000 บาท คุ้มค่าคุ้มราคานะเพราะตอนเป็นป้ายแดงเนี่ยราคา 600,000 กว่าเพื่อนๆมันหายไปเยอะแล้วครับมันหายไปกว่า 70% ครับเพื่อนๆแต่คุณได้รถสภาพดีๆสวยๆแบบนี้ครับอย่าคิดอะไรมากครับเพราะที่นี่คัดให้แล้วคัดรถให้แล้วนะครับมีคู่มือมีลำดับมีประวัติต่างๆตรวจเช็คดูน็อตนะครับทุกอย่างรอยเชื่อมอะไรต่างๆเนี่ยกิ๊บหมดเลยภายในใสสะอาดห้องเครื่องดีขับดีนะฮะเขาดูแลเต็มที่นะครับและที่สำคัญต่างจังหวัดไม่ต้องคิดเยอะครับเดี๋ยวเขาดูแลครับผม